รักที่ดีคุณต้องมีความไว้ใจเป็นพื้นฐานครับ แต่เชื่อไหมครับว่า หลายๆคนครับ ไปเพิ่มความยุ่งยากให้ความไว้ใจเนี่ยมันทำได้ยากขึ้น ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเพิ่งคบกับแฟนใหม่ๆ แล้วเป็นครั้งแรกที่แฟนเราบอกว่าตัวเอง เดี๋ยววันนี้ฉันจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนหน่อยนะ การที่เขาบอกไปนู่นไปนี่ มันไม่ได้สร้างความทุกข์ให้กับตัวเรา แต่บางคนเพิ่มความยุ่งยากแบบนี้ครับ หรอตัวเอง ถ้าไปถึงงานปาร์ตี้แล้วเนี่ย ตัวเองถ่ายรูปมาให้เขาดูหน่อยนะว่ามีใครบ้าง ไหนเช็คอินให้ดูหน่อยซิ ไหน เนี่ยถ่ายวิดีโอให้ดูหน่อยซิ เพิ่มความยุ่งยากแล้ว นั่นแปลว่าอะไรครับ สมมุติว่าแฟนคุณทำขึ้นมาจริงๆ ทำหมายถึงว่าก็คือตกลงก็คือถ่ายรูปมาให้คุณดูนั่นแหละ เสร็จปุ๊บพอครั้งต่อไป คุณก็แน่นอนครับ ตัวเองเดี๋ยวนี้เขาไปเที่ยวกับเพื่อนนะ คุณคิดว่าคำพูดเพียงพอไหม เริ่มไม่พอแล้ว แล้วก็คราวที่แล้วเขาถ่ายรูปให้เราได้ ก็งั้นก็ถ่ายรูปมาเหมือนเดิมนะตัวเอง เริ่มเสพติดกัน เพิ่มความยุ่งยากแล้ว บางคนก็หนักขึ้น งั้นต้องไลฟ์ต้องวิดีโอคอลคุยกันนะถึงแล้ว จะได้แบบชัวร์ๆเลย เพราะว่าภาพเดี๋ยวจะแอบไปถ่ายที่อื่นมาได้ อันนี้ยิ่งหนักเลยครับ แล้วถ้าเกิดเขาไม่สะดวก เขาลืม เขาไม่สะดวก เขาติดขัดอะไร คุณไม่ใช่ใช้ชีวิตกับเขาแค่ ปีเดียว 2 ปีนี่ครับ ถ้าคุณจะอยู่กับใครทั้งชีวิต แปลว่าทั้งชีวิตนะ คุณจะไม่สามารถไว้ใจแค่คำพูดของเขาได้แล้วอะ คุณเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ เพราะว่าคุณไปสร้างมาตรฐานใหม่แล้วครับว่าต้องถ่ายรูปนะ ต้องวิดีโอคอลนะ ต้องส่งอะไรหลักฐานอะไรบางอย่างเนี่ย มาให้อะ พอต่อไปแฟนคุณพูดอะไร คุณรู้สึกว่าต้องหาหลักฐานมาเสริมความไว้วางใจให้แก่กันและ หรือต้องไปสืบกับเพื่อนและต้องไปอะไรนู่นนี่นั่น หรือบางทีคุณไม่ได้บอกให้แฟนถ่ายรูปหรอก แต่พอแฟนคุณบอกไปงานปาร์ตี้ทีไรเนี่ย คุณเริ่มเช็คแล้ว คุณเริ่มโทรไปหาเพื่อนเขาแล้วว่าจริงหรือเปล่า คุณเริ่มไปตรวจสอบตามโซเชียลแล้ว คุณก็กำลังสร้างความยุ่งยากในการไว้วางใจแฟนคุณอยู่ อีกทีนะครับ คุณไม่ได้คบกับแฟนแค่1ปี 2 ปี คุณกำลังหาคนที่อยู่ด้วยกับคุณไปทั้งชีวิต เผลอๆนะ ไม่ใช่เผลอๆ แฟนคือคนที่อยู่ด้วยนานกว่าพ่อแม่คุณอีก ตามหลักธรรมชาติเนาะ พ่อแม่เรามักจะจากไปก่อน เขาคือคนที่จะอยู่ด้วยกับคุณทั้งชีวิต แต่ถ้าคุณไปสร้างความยุ่งยากในการไว้ใจให้เกิดขึ้นเนี่ย คุณจะใช้ชีวิตลำบากไปทั้งชีวิตนะครับ